リンクスタート。
勘違いされちゃったっていいよ。君とならなんて思ってたって言わないけどね。近づく空の香りを隣で感じていたいの。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ และวันนี้ผมก็จะมารีวิวฟิกเกอร์ ยูจิโอ ตัวนี้เลยนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับก็ถอดแบบออกมาจากเกม Sword Art Online Alicization เลยนะครับ ตัวในเกมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม โอเคครับ นั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของกล่องใกล้ๆกันเลยดีกว่านะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตัวของฟิกเกอร์นะครับผมนะ ให้เห็นว่ามันเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เขียนว่า eugeo นะ แล้วก็มีโลโก้เกม Sword Art Online Alicization Rising Steel ตรงนี้นะครับ แล้วก็บันเพสโต้นะ ด้านล่างบันได ด้านข้างนะครับ เป็นโลโก้เกม อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เป็นโลโก้เกมเหมือนกันนะ ด้านหลังก็จะเห็นฟิกเกอร์แบบเต็มตัวนะครับ ด้านล่างนะ รายละเอียดคำเตือนนะครับ ด้านบนก็โลโก้เกมนะ นั้นเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับผม ครับผมพอแกะออกมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ชิ้นส่วนมาทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ เรามาเริ่มดูจากชิ้นแรกกันเลยนะ ชิ้นแรกก็จะเป็นฐานทรงวงรีนะครับ สีดำเลยนะครับผม สวยงามมาก ด้านบนมีรูเอาไว้เสียบกับตัวฟิกเกอร์นะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นรายละเอียดนะ บันไดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นต่อมานะครับ ก็เป็นตัวของดาบนะครับผมนะ ดาบสวยมากนะครับ สีก็มีการลงแบบสีฟ้าอ่อนฟ้าเข้มมาด้วยนะ สีครามกับสีฟ้านะครับ สวยมาก เป็นดาบที่กำลังชักออกมานะครับ แต่มันดึงออกมาไม่ได้นะ มันติดอยู่แค่นี้นะครับ นี่สวยมาก แล้วก็ไฮไลท์ของเรานะครับ ตัวฟิกเกอร์นะครับผม นี่ สวยมากนะครับ มาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะ การลงสีถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ สวยมาก ตัวกางเกงเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ เสื้อคลุมก็เป็นสีน้ำเงิน นี่ลงสีมาครบเลยนะครับ นี่ สวยมาก เดี๋ยวเราไปประกอบกับฐานกันเลยดีกว่านะครับ ครับ แต่ก่อนเราจะเอาไปประกอบกับฐานนะครับ เราต้องนำตัวกับ ดาบเนี่ยมาประกอบกันก่อนนะครับ วิธีประกอบนะครับ แล้วก็เอาดาบสอดเข้าไปในมือนะครับ มันจะมีช่องอยู่นะ แล้วก็สอดเข้าไปเลยครับ ฟืบ นี่ สอดเข้าไปเลย เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ มือตรงนี้มันจะทำเป็นแบบให้จับด้ามดาบได้พอดีนะ ขยับนะครับ นิดหน่อย ปึ๊บ นี่ได้แล้ว อ่ะ เท่านี้ก็จับดาบแล้วนะครับ นี่สวยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับผม พอจับดาบแล้ว สุดยอดมากนะครับ นี่ สุดเท่เลย อ่ะ แล้วก็มาประกอบกับเจ้าฐานกันนะครับ วิธีประกอบนะครับ มันจะมีรูเล็กกับรูใหญ่นะครับ แล้วก็ดูให้ตรงนะ จากนั้นนะครับ แล้วก็ ประกอบลงไปนะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ มันก็จะพอดีหรือเปล่า แน่นมาก ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับผม มันก็จะแน่นๆเลยนะครับ ไม่หลุดนะ อ่ะ เท่านี้ก็เป็นการประกอบกับฐานเสร็จสิ้นแล้วนะครับ พอประกอบแล้วก็สวยสดงดงามนะครับ ผ้าที่กำลังปลิวนี่สวยมาก นะ นั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบๆกันอีกทีเลยนะครับผม ไปกันเลย ครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว ฟิกเกอร์ ยูจิโอ Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับ ตัวนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับผม ทั้งการลงสีแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะ สำหรับใครที่เป็นแฟน ยูจิโอ ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ เรทราคาก็อยู่ในระดับที่สามารถจับต้องได้นะครับ ไม่แพงมากนะครับตัวนี้ โอเคครับ นั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
追い風を駆け上がって巨悪へと剣を振れよ。何より強い力が目覚め熱く叫ぶのなら。